เราจะมาเปิดร้านไข่เจียวนี่คือ passion ใหม่ของเราไข่เจียวบุฟเฟ่ไข่เจียวพี่จะทำอะไรก็ไปทำนะ โบไม่มี passion แม้แต่คนจะเล่นกับโบยังไม่มี เขาพักเที่ยงกันตอนสิบเอ็ดโมงเหรอ ฮัลโหล
ไข่เจียวจ้าไข่เจียว ไข่เจียว
ไม่มีไง อุ้ย อุ้ย อุ้ยฉลาดว่ะโอ้ยสวัสดีโอ้ย bowkanyarat เย้ ฮายสวัสดีค่ะและในวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วจะบอกว่าติดอันเนี้ย ทำไงอะพี่มีรสอื่นอีกปะ
มีครับข้างใน
อยากลองชิมรสอื่นอะแล้วโบไม่มี passion ในการทำอะไรนอกจากกินมันอะอันนี้รสอะไรอะ
รสชีสครับ
อะพี่เคยคิดจะห้ามปามกันปะ อืมอร่อยว่ะ ตอนนี้คือมันแบบ ดีๆเป็นไร เอาละค่ะและในตอนนี้นะคะเราจะมาเปิดร้านไข่เจียวนี่คือ passion ใหม่ของเราไข่เจียวบุฟเฟ่ไข่เจียวเพราะเมื่อวันก่อนนู้นโอ้ไม่เราจะไปเปิดร้านในตลาดอินดี้บางขุนเทียนซึ่งเรากำลังซ้อมมือกันอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดร้านครั้งนี้จะเป็นยังไง
ระวังมือระวังมือ
หั่นพริกค่ะ
ระวังมือ
เฮ้ยตอนที่โบกำลังเป็นมหาลัยอะโบโบกินไอ้พวกเนี้ยตลอดเลยรู้ปะ
มาเดี๋ยวเราทำเองเธอไปเรียกลูกค้าก่อนเดี๋ยวมันไม่มีเวลาไปครับอภิแท็กเลยฮะ
ตอนนี้นะคะเรามีกำลังเสริมนะคะเพราะว่าน้องตอนเช้าไปซื้อของมาอ้าวน้องคิวเร็วเลยรีบจัดเลยค่ะรีบจัดเลยค่ะคนละไม้คนละมือ ไปหาลูกค้าคนดีกว่า อ่ะพี่ทำไมมันโล่งจังวะ เฮ้ยอ่ะพี่มันไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยทำไงวะ เฮียไงตอนนี้เรากำลังไปหาบ้านที่เป็น safe zone ของเราวรวุฒิเผื่อคนนึงไม่รู้เฮียชื่อวรวุฒิวรวุฒิทำอะไรอยู่
อาบน้ำค่ะ
เอ้าวรวุฒิอาบน้ำเหรอ
ใช่
แล้วเดี๋ยวไปไหนกัน
ถ่ายงานที่บ้านค่ะ
อาบน้ำเสร็จวรวุฒิมากินไข่เจียวก่อน
เฮียบอกว่าถ้าโบไม่มาช่องเฮีย เฮียก็จะไม่ไปช่องโบ
ไม่ไปงั้นไม่ไป
พี่
กลับอ่ะพี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อภิไม่มีใครเล่นกับเราอีกแล้ว อภิจะทำอะไรก็ไปทำนะ โบไม่มี passion แม้แต่คนจะเล่นกับโบยังไม่มี เขาพักเที่ยงกันตอนสิบเอ็ดโมงเหรอ ฮัลโหล กินไหมกินไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องเตรียมฝูงกันดีกว่าไปไปกัน แม่มาเล่าอะไรมาไม่รู้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยกระทะ
กระทะอันนี้
เฮ้ยนี่คือกระทะนี้ต้องไหว้ครูนะเว้ยกระทะนี้อยู่มากับม้ากี่ปี
อยู่มาตั้งตั้งแต่ซื้อบ้านหลังเนี้ย
เป็นสิบปีเลยปะ หุยเป็นสิบปีจะเกือบสิบปีแล้วกระทะเนี้ย
กระทะใบนี้ทำให้ม้ามีทุกวันเนี้ยพูดจะร้องไห้อ่ะ คือม้ามันนึกดูกระทะโบมันไม่ได้ถ้าถ้าเราเจียวไข่ลงไปมันจะกระจายแต่อันนี้มันจะห่อ
เฮ้ยกระทะนี้ทำให้แม่อยู่วันนี้เหรอ
ใช่มีวันนี้มีมีโบทุกวันนี้กับม้ามีโบทุกวันเนี้ย
เขาให้อะไรแม่บ้างไหนพูดสิ
เขาให้คุณเลยอะกระทะนี้ให้คุณ
แล้วมีโทษไหม
ไม่มีโทษให้คุณอย่างเดียวให้รวยให้พาแบบให้เราเจริญรุ่งเรืองอะเราไปไหนเราต้องเอาไปด้วยอะ
เราต้องไหว้ก่อนนะ การที่เราจะทำไข่เจียวสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพวกซอสพริกซอสมะเขือเทศและพริกน้ำปลาค่ะอันนี้คือไฮไลท์อีกเลยนะเราทำเต็มอย่างนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวให้คนตักเอาเลยเหมือนพวกข้าวห่อหมกอะแล้วเครื่องคือดูดิ เยอะมากนี่คือแบบดูดิ โอ้โหเยอะมากๆหอมเจ้าอะไรทั้งมีหอมขาวแล้วก็หอมแดง
ถ้าโหระพานี้ต้องไง
ใครดูคลิปมา
ถั่วฝักยาวข้าวโพดโอ้โหอันนี้พรีเมียมมากมีชีสด้วยนี่คือวิธีการทำน้ำปลาร้าเอ้ยน้ำปลาของเรา
เราว่าเธอหมุนเลยไหม
เออออกเลย ใส่หมดเลยเนี่ย โอ้โหใช่เลยอ่ะเนี่ย
เล่น
ว้าย
ว้ายเข็มปิด
ขอน้ำปลาอีกนิดนึง
พี่ชายเราข้าวมาให้กิน
กระปิดกระปิด
อูมามินำเค็มอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เค็มเข้าไปอีกนิดนึงก็คือเป็นน้ำปลาเลยนี่คือสูตรที่ทุกคนเอาไปทำกินกันได้นะคะอร่อยกบเกลื่อนอร่อยกบเกลื่อน นานเท่าไหร่แล้วที่รถคันนี้ไม่ได้อยู่กับเรา โอ้โห ดูดู I am dependent ไหมนี่ดู โอ้โหตาลายเลยอ่ะไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะไข่มาแล้วไข่วันนี้มีทั้งหมดเก้าสิบฟองเท่านั้นถ้าหมดแล้วหมดเลยเดี๋ยวเร็วๆนี้นะเดี๋ยวเราจะไปขายที่ตลาดอินดี้นะรอชมนะตลาดอินดี้บางขุนเทียนนะคะร้านจริงจริงจังขนาดนี้ไหมถามแค่นี้
จริงก็ไม่เยอะขนาดนี้ครับพี่
ใช่ร้านจริงยังไม่เยอะขนาดนี้นะโอ้โหดูดิดูดิ นี่คือแบบเวอร์ชันเฮ้ยมีไข่เจียวบุฟเฟ่ต์กินบ้านเดี๋ยวไปตรงนู้นไปหน้าสวนไปค่ะเอาป่ะไข่เจียวบุฟเฟ่ต์เจอกันได้ลูกค้าแล้วเว้ยวันนี้ลูกค้าเยอะ
ไปค่ะ
bye bye ใครใครเอาเฮียเฮีย เร็วๆบุฟเฟ่ต์ไข่เจียว
เป็นรถเข็นเลยเหรอ
เฮียถ้าเฮียไม่ไม่โอ้ยทรงพลังอย่างเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเร็ว รู้จักเพลงนี้ปะ
รู้จัก
ปัญหาทำให้ฉันเจ็บเฮียเฮียประสานบดิ หนึ่งสองสามเอาเอาพอๆเลยนะ
อืม
ปัญหาจะมีฉันให้โบร้องขึ้นก่อน
แล้วมึงทำไมอ่ะ
ปัญหาจะมีฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้ I am dependent ทรงพลังอย่างเฟอร์รารี่ที่ไม่เคย
ไอเดียไม่เท่าไหร่ ไอเดีย เฮ้ย
นี่เราจะมีเกมให้เล่นด้วยนะก็คือมันจะมีสามเราจะให้จับฉลากว่าคุณจะได้ถ้วยไหนถ้วยที่หนึ่ง ถ้วยที่สองหรือว่าถ้วยที่สามให้ใส่เครื่องได้ถ้าได้เครื่องนี้ก็ได้ก็ทอดให้เลย เฮียกำลังหาอะไรหาพนักงานอยู่คุณสมบัติคือ
เฮียบอกว่า
นอนในห้องเดียวกันได้เพราะว่าต้องอยู่ดูแลลูกด้วยเฮียเฮียเน้นให้แบบทำงานด้วยกันไง
และแคทกำลังขายน้องแพรว่า
น้องแพรทำงานดีมากเลยนู่นนี่นั่น
แต่โบบอกน้องแพรชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับอุ้ยพี่นี่วันนี้แต่งตัวเท่จังเลยวันนี้มีไข่เจียวบุฟเฟ่
เคยเห็นบุคคลที่เรานับหน้าถือตาแต่ว่าหลอกเราได้ลงปะ
เคยบ่อยชื่อบาสปะชื่อบาสปะ
ไม่รู้หรือเปล่าว่าเฮียไม่ค่อยรักไม่ค่อยรักเรา
โอ้โหดูทีคำนี้เลยใช่ฮะคำนี้เลยทำไมรู้ป่ะวันนั้นเว้ยคืนวันที่สิบสามพี่อนินพากล้วยหอมและคูณออกมาฉี่ก่อนขึ้นนอนเปิดประตูออกมาเจอเงาตะคุ่มตะคุ่มเว้ยย่องจะขึ้นรถ
เสือดำ
กูนี่แหละกูนี่แหละ
เฮีย
อ๋อกระทิง
ถามเฮียอุ้ย
สะดุ้งโหยงอ่ะ
เฮียสะดุ้งอย่างเงี้ย
งักเงื้อมันนิดนึงอ่ะ
งักเลยนะ
อ้าวเฮียหนีเที่ยวเหรอ
เอาแล้ว
เขาคิดอะไรไม่ออกเขาบอกว่าเขาจะไปเซเว่น
เออ
แต่ความจริงเขาไปซื้อ
ดอกไม้
แถวพระรามเก้า
ที่จริงอ่ะเฮียไม่ได้ไปซื้อดอกไม้เพราะเราออกบ้านตีสี่แล้วเราไปเจอเฮียอยู่
เจอที่ไหน
แสดงว่าตีหนึ่งเฮียไปไหนไม่รู้
โกหกมึงเลิกเลยนะโกหกมึงเลิก
ไม่แล้วนี่ไปไหนตีสี่
ปากคลอง
ไปไปไป
ปากคลองสุธีไปซื้อดอกไม้ให้โบ
ใช่
สุธีสามารถทำให้เรื่องราวมันพัวพันได้อะทั้งที่เรื่องมันจะจบแล้วอะ
แปลว่าสุธีเจอเฮียตีสี่
แล้วสุธีไปทำอะไร
แล้วเฮียออก
เราไปซื้อดอกไม้
ตีหนึ่ง
ไปเจอปากปากคลอง
ช่วงเวลาตรงนั้น
สามชั่วโมง
ช่วงเวลาที่หายไป
แก๊ปตรงนั้นไปอยู่แถวพานนกแก๊ปตรงนั้นไปอยู่แถวพานนก
พานนกมีแหล่งใหม่ไงแหล่งดอกไม้แหล่งดอกไม้แล้วมีนกขายอะไรเงี้ยไปดูให้ลูกไง
ไปแล้ว I am dependent ทรงพลังอย่างเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดแบบ จริงๆก็มันมีอยู่บ้านเดียวนี่แหละที่ทำอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคะเราจะสู้ค่ะ นี่คันนี้เราคันนี้มาแล้ว เราจะสู้ บ้านหลังนี้อยู่เฉยๆไม่เอาอ่ะอยู่สบายๆไม่เอาทุกคนไอ้บ้านหลังนี้มันไม่อยู่เฉยๆว่ะ ดูดิไอ้บ้านหลังเนี้ย ไอ้บ้านหลังนี้มันตลกว่ะไม่สุธีเรียกลูกค้ายังไง
บีบแต่
บีบแล้ว
ไข่เจียวจ้าไข่เจียว ไข่เจียว
ไม่มีไง ไม่มีไง คุยโคตรเลิศอ่ะทุกคนมันสู้ชีวิตเลยใครที่กำลังจะทำมาหากินนะคะเอาไอเดียของเรานะคะไปต่อยอดได้นะคือตอนนี้ไอเดียของเราก็คือเป็นไข่เจียวบุฟเฟ่ซึ่งโบคิดว่ามันสามารถต่อยอดได้อีกเยอะเลยจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะไม่ห่วงไอเดียเลยเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีสร้างงานสร้างอาชีพอะไรมาใหม่ๆแล้วเดี๋ยวบอกเฮ้ยเรียกลูกค้าก่อนเว้ยเรียกลูกค้าก่อนครั้งนี้ไม่เล่นแล้วในบ้านอ่ะค่อยๆขยับเราเล่นข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราไปนู่นเลยตลาดอินดี้สวัสดีจ้ากินข้าวหรือยังเอ่ยมาเร็วมาเร็วกินข้าวกันแล้วไม่แต่ว่าจะบอกก่อนนะว่าเราอะขอสถานที่แล้วนะไม่ใช่ว่าเรามาเล่นกันเฉยๆนะแล้วเพื่อนบ้านอะก็รู้แล้วแล้วก็เพื่อนบ้านส่วนใหญ่ตอนเช้าไม่ค่อยมีใครอยู่ไปทำงานกันป้านาราคนแรกป้านาราของฉัน คนแรกตลอดนี่
ตามหลักสักสี่โมงอะกำลัง
นี่ดูป้านาราดูเราไม่กินสี่โมงเพราะอะไรเดี๋ยวเราอ้วนเดี๋ยวเราอ้วน ใช่เราจะเปลี่ยนชีวิตของเรามาเป็นกินตอนบ่ายๆป้านาราเราจะได้มี health ชีวิตที่ healthy ลูกค้าคนแรกของเราอ่ะหนูให้ป้าเลยลูกค้าคนแรกของเราป้านาราค่ะคนแรกเสมอนี่ขอตั้งร้านแป๊บนึงนะจ๊ะมาแล้วเว้ยโหจริงจังเวอร์มากินไข่เจียวแล้วค่ะมากินแล้วค่ะต่อคิวได้เลยนะอร่อยมากวันนี้มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากินข้าวจ้า อุ้ยลูกค้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกค้ามาแล้วเร็วค่ะต่อคิวเลยเร็วเนี่ยในหมู่บ้านเราไม่ค่อยเครียด แต่ถ้าออกนอกหมู่บ้านเนี่ยน่าจะเครียดอ่าหนูอธิบาย challenge ก่อนเพราะว่าการที่เรามากินเฉยๆเนี่ยมันจะสนุกเกินไปหนูจะมีฉลากให้จับสามอันก็คือมันจะมีถ้วยเล็กกลางใหญ่นี่
ใส่ท็อปปิ้งอ่ะ
ถ้วยเล็กกลางใหญ่ใส่ท็อปปิ้ง น่าเห็นไหมพี่เขาขำแล้วถ้าเกิดว่าได้เล็กก็คือใส่ท็อปปิ้งได้น้อยถ้าเกิดว่ากลางก็คือใส่ได้พอดี ใหญ่ก็คือใส่จะใส่เท่าไหร่ใส่ได้เลยสนุกไหมพี่เออสนุกสนุกมีเวลาให้สิบวินะคะโอเคอ่ะป้านาราก่อนเพราะป้านารามาคนแรกป้านาราก่อนอ่ะจับเลยจ้ะมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะอุ้ยป้านาราได้อะไรเอ่ย
สลับที่กันนะเนี่ย
อุ้ยใครต้องเปิดให้โบถือกล้องอะไรเอ่ยเออแคนมีหน้าที่บริการอันนี้ดีกว่า
บริการบริการว้าวใหญ่
ใหญ่ สนุกเห็นว่าสนุกอ่ะป้านารามีเวลาให้สิบวิหนึ่ง สองสาม
กินนิดเดียวเอง
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ใช้ใช้มือไม่ได้เหรอครับ
ใช้มือไม่ได้ค่ะ
ใช้มือไม่ได้
อุ้ยป้านาราหมดเวลาแล้วค่ะแม่เสียดายจังเลยฮะ เอาจริงสิ
เอาแค่นี้พอ
โอเคป้านาราได้เท่านี้จ้า อ่ะใครทำให้ป้านาราทำได้เลยนี่ตั้งไฟแล้วตั้งไฟแล้วคนที่สองคุณลุงอ่ะไอ้คนพี่อ่ะ คนพี่อ่ะใหญ่กลางเล็กใหญ่กลางเล็ก
ไม่ไม่ม้วน
ไม่ม้วนเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่รุ้น
ใหญ่
ให้คนให้คนพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับตั้งใจก่อน
อ่าตั้งใจก่อนเออเอาสิเอาจับเลยค่ะเอาเลยค่ะพี่หมูหมูเอาเยอะๆหมูพี่หยิบเยอะๆเร็วๆเร็วๆหมูหมู หมู หมู
เอานี่เยอะ
อุ้ยเอาเลยพี่ผักเอาไหมกินผักไหม อ่า หมด เวลา อ่ะหนูให้ผักหนูให้ผักนิดนึงหนูให้ผักนิดนึง
งั้นผมปรุงเลยนะฮะ
เออ เออโอเค อุ้ยของคุณพี่ได้เยอะเลยอู้ อ่ะส่งส่งต่อให้น้องเสื้อเขียวเลยค่ะ
ของพี่น่ากินมาก
ของคุณพี่คนนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
กุนเชียงไส้กรอก
เขาเรียกว่าอะไรว่าไข่เจียวของเด็กอ้วนอะไรเงี้ย ไม่มีผักเลยเป็นไข่เจียวเด็กอ้วนน่ารักมากเออเอออุ้ยน่ากินมากอ่ะอุ้ยน่ากินมากอ่ะ โอ้ยใจเย็นๆแม่เดี๋ยวหล่นแม่ แหมเล่นกับระบบอีกระวังระวังนิ้วระวังนิ้ว
ทำไมมันห้อยอะนะ
อะไรห้อย
นี่ครับ
เอาใส่มาสุดที่ใส่
ป้านาราใส่ได้เลยนะ อย่ารีบอย่ารีบทุกคนใจเย็นใจเย็น อุ้ยอุ้ย
ทำไมเครื่องเยอะจัง
อภิน่าต้องอยู่นี่ป่ะ
แน่นมาก
เอออภิเฝ้าไข่ป่ะอภิเฝ้าไข่
อันนี้อัน
อ๋อเหรอ
ของอันต่อไปฮะ
อุ้ยร้านเราแม่งเลิศว่ะทุกคนร้านเราเลิศอ่ะ
ไม่ลูกน้องแจ้มาไล่โบ
เฮ้ยโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าคาราวานเขาเรียกว่าคาราวานเฮ้ยมาเร็วว่าเร็วเร็วเร็วมาเร็วกินข้าวฟรีวันนี้ ไอ้เนยมาแล้วเนยบอกว่าอยู่ในออฟฟิศจะเหงาเกินเนยแล้วเนยคุณพี่มาแล้วอ่าจะได้
เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่อะ
เปิดเลยค่ะอุ้ยได้เล็กอ่ะโอเค นี่ได้เล็กได้เล็ก เอาอย่างนี้เล็กไม่ต้องจับเวลาไม่จับเวลาต่อคิวเลยจ้ะ ต่อคิวเลยจ้ะไม่จับเวลาไม่จับเวลา โอ้ อะเอาสิ
เต็มเลย
แล้วแฟนพี่คือได้ใหญ่สุดเลยอ่ะปูได้นะถ้าพี่แบบไม่หล่นอ่ะ ถ้าไม่หล่นเอาใส่ได้นะ เอ้ยพี่ลองอัดเข้าไปสิลองแบบ
เฮ้ยโบทำไมไปแกล้ง
โอ้
อันนี้ของใครสุกแล้วอ่ะ
เฮ้ยสุกแล้วแม่เอาขึ้นนี่นี่ไงอันนี้คืออะไรแล้วว่าไม่ใช่ไข่เจียวแล้วเนี่ยอันนี้คือทอดไส้กรอกอันนี้คือทอดไส้กรอก คือทอดไส้กรอกอุ้ยพี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันคือระบบ พี่กำลังเล่นกับระบบนี้อยู่นะอ่ะเอาเลยเอาเลย รู้ป่ะได้เยอะกว่าพี่คนนี้อีกป่ะ มาแล้วต่อไปคนต่อไปมา
อ่ะเล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่
เล็กกลางใหญ่เอออะไรเอ่ยกลางอุ้ยเยอะเยอะ น้องแพรวจับเวลาค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไม่อิ่มมาได้นะถ้ายังไม่หมดอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามไปตึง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 ไม่มีใครเอาหมูสับเลยเหรอหมูสับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วมากเร็วมากอุ้ยพี่เขาเล่นเกมเก่งเขาเล่นเกมเก่ง โอ้ย โอ้ยได้เยอะเลยค่ะ สนุกพวกเราเล่นคิดเกมกันสนุกว่ะ อุ้ยเขาดีใจแล้วก็มีความสุขสนุกไหมพี่สนุกเห็นไหมเออสนุกแล้วก็ดีใจ ชอบเลยใช่ไหมเดี๋ยวครั้งหน้าหาเกมอะไรแบบนี้
เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่
อันนั้นน่ะกำลังกำลังน่ากิน ของคุณพี่อ่ะกำลังน่ากินเลยน่ากินมาก
ใครใส่ชะอมนะสุดยอด
เออใครใส่ชะอมเหลือกะปิเราไม่ได้ทำกะปิมานี่พ่อครัวของเราพ่อครัวหัวป่านี่หัวป่าป่าอะไร
ป่าหิมพานต์ป่าหิมพานต์
โอ้ป่าหิมพานต์ด้วยวัตถุดิบเราดีนะคะมีชงมีชีสให้ด้วย อุ้ยคนนี้น่ากินมากเลยอะคุณพี่คุณพี่หนูแนะนำมีพริกน้ำปลาอร่อยมากมาแล้วมาแล้ว
คนต่อไปคนต่อไป
ลุงไปแทรกเขาไปคนต่อไปมา
ได้ได้
มาเลยค่ะ
เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่
อ่ะเพชรเล็กกลางใหญ่
เล็กกลางใหญ่
อุ้ยได้เล็กอ่ะได้เล็กอ่ะนะคะได้เล็กไม่จับเวลาลุง ลุงน้อยชอบเนียนอ่ะ
ชอบกินชาอมกันเนาะ
เขากินแต่ผักอ่ะ
กินมังขอบคุณค่ะ
กินแต่ผัก อุ้ยโลดนะโลดนะ อ่าให้ให้ให้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดดิโอ้ย อ่าจะอมให้จะอมเพิ่มเออชอบกินชะอมนี่นาน่ากินมากเลยของใครอ่ะ ไม่รู้ ของคุณพี่อุ้ยน่ากินมากอ่ะไม่ขอโทษนะสูบเพิ่มไข่ให้เขาอีกสักฟองไปกลายเป็นอะไรรู้ป่ะชะอมชุบแป้งทอดอ่ะอ่ะคนต่อไปคนต่อไป เล็กกลางใหญ่เอ้ยแป๊บนึงนะคุณพี่แล้วพี่ผู้ชายอ่ะเอาป่ะกินไหมมาสิเรียกมาก่อนเพราะเขามาก่อนเขามาก่อนแต่เขาขอไปกวาดพวกหนูไม่รีบใช่ไหมอ่ะแจ้ดูนะเขาไม่รีบค่ะแจ้ดู
แต่ก็ยังรีบอยู่ค่ะ
เนื้อ เราไม่รีบเนาะโอเคมาก่อนมาก่อนคุณพี่มากินก่อนเร็วโอ้ใส่ใจด้วยใส่ใจ อ่ะพี่หยิบให้เปล่าหยิบมาดิมาดิมาดิหยิบให้เลยอ่ะให้พี่หยิบให้เขาเป็นแฟนกันอ่ะ เออวาเลนไทน์อ่ะเล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่จะเล็กจะกลางจะใหญ่ก็ไปจบที่ชะอมเหมือนเดียวดีเล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่
เนี่ยถ้าเป็น
ใหญ่ โอ้พี่คนนี้น่ากลัวมากพี่คนนี้น่ากลัวด้วย
จับเวลาด้วยนะ
อ่ะจับเวลาไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย เออเออเอออุ้ยน่ากลัวเวอร์น่ากลัวเวอร์น่ากลัวเวอร์ อุ้ยน่ากลัวเวอร์ หนึ่ง ศูนย์
พี่เขาบอกออม
อ๋อพี่เขาบอกว่าหมดเวลาก็ช่างฉันจะหยิบหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
มาเลยมัน
ไม่มันจะเกินไปเปล่าอันนั้นน่ะมันใส่ได้เปล่า
มันจะไม่
เขาชอบกินผักอะชอบกินผักนะเออแข็งแรงแข็งแรง เยี่ยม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 เออ คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไปไปคนต่อไปเล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่ โอ้ ใหญ่โต อ่ะจับเวลาค่ะหนึ่งต่อต่อไป โอ้ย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  โอ้ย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  คุณกำลังล้อล้อเล่นกับระบบอ่ะของตูนของตูน เน้นแบบเกี่ยวได้เกี่ยวเอาสาวๆเลยเล็กกลางใหญ่ค่ะอย่ามองค่ะเล็กกลางใหญ่ค่ะ
เราจะไม่ทำให้คนอุ้ยกลาง
โอ้ กลางหนึ่งสองสาม ไปเลยไปเลยไปเลย
แต่ว่าเดี๋ยว
ขมักเขม้นขมักเขม้นเวอร์ เออ สามโอ้ชีสโอ้สามโอ้ชีสโอ้ คุ้มแล้วแหละชีสอ่ะอันนี้คือเป็นไข่เจียวที่แพงที่สุดหุยน่ากินมากเลยอ่ะดูดิ ไข่เจียวเด็กอ้วนอีกแล้วคนต่อไปเอ้ยเพลง เล็กกลางใหญ่ไปเลยโลดอุ้ยกลางได้กลางค่ะอ่ะเริ่มจับเวลานะหนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยชอบกินชะอมอีกแล้วชอบกินชะอม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยฉลาดว่ะ โอ้ยฉลาดอ่ะ โอ้ มาทำงานที่บริษัทโบไหม คนนี้ฉลาดมากพี่เพลงลูกค้าเต็มร้านเลยมาอ่ะคุณป้าเตี้ยมาค่ะเล็กกลางใหญ่ค่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ป้ารีบหยิบเลยนะ
กลาง
กลางอุ้ยทำไมกลางออกดีจังเลยป้าเตี้ยเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาทำยังไงป้าเตี้ยจัดการอ่ะหนึ่งสองสามป้าเตี้ยเอาเลยจ้ะ
จับเวลา
เอาเลยเอาเลยป้าเตี้ยเอาเลยจ้ะ เอาเลยจ้ะ เออ
หมดเวลา
อ้าวโอ้นี่ให้หลานลูกค้าเยอะมากชอบชอบชอบดูสิดูสิดูสิตอนนี้เหมือนแบบเป็นงานประจำปีอ่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะให้ดูนี่เป็นงงเป็นงานเป็นการขึ้นมาชอบชอบสนุกเล็กกลางใหญ่ค่ะเล็กกลางใหญ่เล็กโอ้ได้เล็กเอาอะไรนี้ไม่จับเวลาถ้าเกิดเล็กคือไม่จับเวลา เออกุนเชียงโอ้ยอุ้ยส่วนใหญ่เขาชอบกินผักกันเนาะเออเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะได้อีกนะได้อีกจนกว่าจะพอนะหล่นไหมไม่หล่นเนาะเออเออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออพอแล้วมั้งเออพอแล้วมั้ง มาแล้วตะแดนตะแดนแจนแจนแจนตะแดนตะแดนแจน เฮีย เฮีย
มั่นใจในเบรกไง
เฮียต่อคิวพี่น้องคนนี้เลย เออดีเออ ต่อคิวค่ะน้องคนนี้
เฮ้ยรักว่ะ
แมนยู
แมนยูใช่ป่ะ
แมนยู
ใช่ป่ะแมนยูใช่ป่ะโกชื่ออะไร เออพอละ
อ่ะพี่คนพี่เล็กกลางใหญ่ เล็กกลางใหญ่ เล็กกลางใหญ่
ไปเกณฑ์เข้ามาหมด
เล็กอู้เสียใจเลยเล็กเอาเลยค่ะเต็มที่
แมนยูจับ
อ่ะจับ
เอ้ยเอ้ยเป็นพี่เอ้ยพี่เนาะ
เล็กโอ้ อ่ะเอางี้น้องกำลังเล็กไม่จับเวลาด้วยตักมาไม่จับเวลาเอาเลยเอาเลยกินเลยไม่จับเวลา
ไม่เอาช้อนให้เขาอ่ะ
ไม่ได้นี่ไม่จับเวลาละมานี่มานี่มานี่ตักให้เอาไหนมา นี่ตักงี้ถ้าคนตักได้เนี่ยอย่างงี้
เยอะอ่ะบ้ามพ่อ
เอาอะไรนี่ คุณระวัง อ่ะปูอัดปูอัดปูอัดระวังเจ็บเด้อปูอัดระวังเจ็บเด้อ
แล้วปูอัดกี่กี่ตัว
อันหลายตัว
ทีก็นั่งทำไข่ไปก่อน ไม่ต้องวุ่นวายตรงนี้
อยากเล่นปูอัดกี่ตัว
กี่ตัวอีก
เอาผักไหมนี่นี่อันนี้อร่อย
แม่แก
อ่าขอบคุณนะครับ
เอาคนเอง
โอเคไหม อยากได้อะไรอีกไหม เอาอะไรอีกไหม โอเค
ไม่ของ
อ่าพี่เขาให้พี่เขา
อันนั้นน่ะ
เออโตเร็วๆลูกแล้วเราไม่ต้องเชียร์นะแมนยูอ่ะเราไม่ต้องเชียร์นะแมนยูอ่ะล้อเล่นพอแมนยูเป็นทีมเดียวกับเฮียแล้วมันน่าหมั่นไส้อ่ะ กลางอ่ะป้าได้กลางอ่ะจับเวลาเลยกลาง
ป้าค่ะ
รีบๆนะป้ามีเวลาแค่สิบวินะ หนึ่งสองสาม เอาเลยเร็วเร็วเร็วรีบอีกรีบอีก
เร็วเร็ว
เร็วหยิบอีกหยิบอีกเร็ว
ก็ให้เขาตักสบายสบายใจแล้วจะกินทั้งทีแล้วให้เขาสบายใจในการเลือกมึงจะมีเวลากำหนดให้เขาทำไมอ่ะ
มันต้องมีเกมในการเล่นไม่งั้นมันไม่สนุกเมื่อกี้เฮียรู้ป่ะเขาขำกันเต็มเลยว่าเขาได้เล่นไง
อ๋อ
เขาสนุกสนุกไหมคะเห็นป่ะถ้าเขามาตักกันจะ
สนุกที่อะไรมืออยู่อย่างเงี้ยเฮ้ย อยู่อย่างเงี้ย
คือถ้าเขาไม่มีเกมเขาไม่สนุกมาแล้วมาแล้วแจ้กับเอาหมามาด้วยเอาหมามาด้วย ถ้ามันล้มนะโคตรฮาเลยเอามาทำไมเอ่ยมากินไข่เจียวเหรอระวังรถพี่นินโอ้ใส่ชุดโคซี่ด้วยนะเนี่ยโอ้สวยมากมึงใส่ดีๆได้ไหมกูถามจริงๆเหอะช่วยใส่ดี
ถ้าชุดมันดีมันก็ดี
ใส่ดีๆได้ปะฮะใส่ดีๆได้ปะเฮ้ยแล้วเฮียจะไปแกล้งเขาทำไมมันกลัว โอ้โห
โอ้ยแกล้งหมาค่ะ
ไอ้นี่แกล้งหมา
ไอ้นี่แกล้งหมา
แกล้งอะไรเราอยากกันรักกับเขา
เขาไม่ชอบก็ปล่อยเขาไปคือมันเกลียดเฮียมากอะเอาเฮียจะกินไหมเนี่ยเร็วๆเล็กกลางใหญ่มามันมีทริคง่ายๆเลยถ้าเกิดเฮียทำเป็นอะมันจะมีทริคอยู่ว่ามันได้เยอะ
มันก็รัวแล้วกันอ่ะ
เล็กกลางใหญ่เล็กกลางใหญ่เล็กโอ้ยเล็กโอ้ยเล็กโอ้ย
แคทมานี่ดิ
ว้ายเล็ก เสียงมันแปลกๆโอ้ยเล็กโอ้ยเล็กอ่ะหนึ่งสองสาม
มันไม่โดนนะ
จับจับจับคนนี้จับห้า สี่โอ้ยมันเละหมดแล้ว
แน่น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 
รู้สึกยังไงที่เราเล็ก
รู้สึกว่าการตักเนี่ยจะต้องแม่นขึ้น
อ่า
เพื่อจะให้ใส่เข้าไปให้ได้
เขาเรียกว่าสวรรค์ไม่ได้ประทานมาให้เราใหญ่พอเราเล็กเนี่ยเราต้องหาวิธีในการที่จะทำให้เราได้เยอะ
ตักตวง ตักตวงเข้าไปให้ได้มากที่สุด
อ่ะมาแล้วพี่สาวมาพี่มา
โอเคฮะ
เล็กกลางใหญ่
อันนี้ของเฮีย ลงเลยเร็วด่วน
จะ happy ไหมจะทำหน้า happy ไหม
เพิ่งเดินมาจากบ้าน
บ้านทำไมเครื่องน้อยอ่ะ
มันให้ใบเล็กไง
ใหญ่เหรอ
ใหญ่ไว้เจ๊ได้ใหญ่เจ๊สามารถตักในกะละมังนี้สิบวิเอาอะไรก็ได้จับเวลาหนึ่งสองสาม
ชีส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 
จับแล้วจับเวลาแล้วจับเวลาแล้ว มึงมึงให้ตักให้ตัก
เฮ้ย ชีสชีส
อ่ะครับดิเฮ้ยบิวกินกระเทียม
เฮ้ยมึงกินกระเทียม
บิวชอบกระเทียมอ่ะ
สองหนึ่งหมดเวลาสองหนึ่งหมดเวลา
หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ไม่ต้องแดกแล้วเฮียพอแล้วมันมีเวลาจริงมันมีเวลาจริง
เขาให้ตักตั้งนานแล้ว
แม่เอาแบบคลีนแม่
งั้นเจ๊ก็เป็นไข่เจียวเปล่าๆ
ไม่ใส่ปูอัดใส่ได้นะใส่
ไม่ได้หมดเวลาแล้วไงเจ๊
มึงทำคลิปอย่างนี้เหรอ เรียกกูมาแล้วทำกับกูแบบนี้เหรอ
ให้โอกาสใหม่
อ่าให้ตักให้ตักอ่าให้ตักเอออ่าให้อีกรอบนึงให้อีกรอบนึงห้าสี่สามเริ่ม
สิบวิไม่ใช่เหรอ
สิบวิไงเริ่ม
อ่ะ บิวไข่กี่ใบจะเจียวได้หมดเหรอลูก
ไม่เอียทำยำเลยนะ ใส่มะนาวใส่เส้นแก้วได้ใช่เลยเนี่ย
แม่ขอน้ำมันน้อยจ้ะได้เดี๋ยวเอามันมันออกเลย
ดูของเด็ดของเด็ด
ใส่แล้วนะฮะ นี่ต้องอย่างงี้
ไม่มันต้องใส่พริกเยอะๆหรือเปล่า
ไม่เฮียไม่กินพริกแต่เฮียชอบกินกระเทียม
เออนั่นน่ะหมดนั่นเลย
น่ากินมากอ่ะ
แม่เอาเกียมๆนะ เอาเกียมๆได้ค่ะต้องใส่ไข่
มึง
พอแล้วค่ะ
ไอโบ
ไข่เจียวแม่
พริกน้ำปลาคืออย่างนี้เลย
อืม
ข้างหน้าขอแนะนำคลิปหน่อยดิว่าจะให้ขายอะไรดี
แบบนี้นะ
ข้างหน้าใช่ป่ะเอาแบบว่าดีๆนะหมูปิ้งนมสด หมูปิ้งหม่าล่า
เธอชอบนมไหม
โอ้โห
ข้าวหมด
นี่ไม่ต้องถามเลย
ไปหุงไม่หมดบาท
มันเปรี้ยวปากอยากกินนมเปรี้ยว
นี่แบบไซส์ใหญ่นะคะทุกคน
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำกระมังเราไปแล้วกระมังเราไปแล้ว
โอ้โหจริงเหรอข้าวเหนียว
ไม่เราไม่กินข้าวเหรอ
ข้าวเหนียวไง
มึงกินหมดเหรอแจ้เอาไปกินกับพี่นินไป
ใช่
ซอสอยู่ข้างหลัง
นี่ไซส์ใหญ่ได้แบบนี้เลยนะคะร้านนี้
ใหญ่ของมันคือแบบเนี้ย
มาเฮียชิมกันอร่อยไหม
อ่ะ
อันนี้พิเศษกระเทียมนะ
กระเทียมเยอะมากดิวใส่เข้าไปอ่ะ
เราไม่ใส่ซอสเหรอ
โอ้ยพี่ผายแม่ทำอ่ะ
แม่เอาไว้ทอดนะแม่เอาไว้ทอดนะ
โอ้ยอร่อยมากอ่ะ
อร่อยสัตว์ อร่อยสัตว์ จะบอกว่าเมนูเนี้ยทำให้นึกถึงอะไรรู้ป่ะโอเค ตอนที่เรียนแล้วตอนนั้นน่ะไม่ค่อยมีเงินต้องกินไอ้นี่ต้องกินไข่เจียว
ไม่ต้องเยอะมากนะเธอ
ต้องกินไข่เจียวที่มันเป็นไข่เจียวแบบข้างหน้าหน้ามออ่ะเนี่ยของโบจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนพี่คนนั้นอ่ะแบบแข็งแรงแข็งแรงอ่ะ ปั้นคนแบบน้องแพรวข้างในคนแบบคนนี่ สวัสดีค่ะ ไม่เคยมีลูกบ้านมาเล่นกับหนูเลยเล่นเลยค่ะไม่ไม่เล่นเลยค่ะเอาหยิบได้เลยนะคะอยากทานอะไรทานเลยทานเลยค่ะหยิบได้เลย
หยิบได้เลยเหรอ
ดูดีมากเลยเนี่ยร้านหนูแต่ถ้าติดใจไม่มีแล้วนะคะมีวันเดียว ทุกอย่างทำอย่างละวัน
นี่มันเป็นเครื่องใส่ไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณแม่ ลูกบ้านเอาแบบจ้าบๆไปนะคุณแม่
มันไม่ใช่ไข่เจียวทรงเครื่องนะมันเป็นทรงเครื่องใส่ไข่
มันเป็นไข่เจียวบุฟเฟ่แบบเออหนูก็ไม่รู้มันคืออะไรเออหนูก็ไม่รู้มันคืออะไร
เอาเลยนะครับ
เย้นี่ของดิฉันไม่ธรรมดาแน่นอนปะ ของน้องโบ ของน้องโบไม่เคยเล่น จริงนะไปกินที่ร้านอะอย่างนี้เลย อร่อยไหมพี่พา
อร่อยมากเลย
จริงเหรอเอาไม่เหลือจริงเหรอเอาไม่เหลือ
อย่าเอาไม่เดี๋ยว
อร่อย
ข้าว อันนี้
ไปไม่ถูกเลย
อร่อยมาก
อร่อยเดี๋ยวกินเพิ่มได้นะ
พอแล้วอิ่มแล้ว
โอ้ดีแล้วค่ะรักษาหุ่นกัน
ข้าวหมดแล้วที่บ้านได้นะ
กินเยอะมากเลยวันนี้อร่อยมาก
เฮ้ยเราเอาเมนูนี้ไปขายตลาดกันมั้ย แล้วแม่เขาไม่ให้ใครไอ้นี่ด้วยนะ
รปภมาหนึ่งคนแล้ว
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่น้องๆพนักงานของเรานะคะเริ่มทานนะคะแล้วก็วันนี้สนุกมากครั้งหน้าอยากให้ขายอะไรอีกหรืออยากให้ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเพราะว่ามันสนุกมากจริงไอ้รถคันนี้ มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้หลายอย่าง เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะขายอะไรหรือทำอะไรเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชม อ่ะ ลาหน่อย ลาให้หน่อยอ่ะ
ลาเอ้ยลา
เราเหนื่อยแต่เรามีความสุขนะ
ใช่
ดูหน้าแม่ดิ
เป็นสีชมพูเลย
แล้ววันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่พี่ดูด้วย
บ๊ายบายครับ
อร่อยมากเลย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ธุรกิจของเราจบลงแล้วค่ะ ขายวังเลียว
ไปวังเลียวปิก
ปิกเลย เจ๊งกระบงจงกระเบง หรือชอบยกล้อ เลี้ยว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 